อันนี้เป็นอาคารพาณิชย์นะครับสองชั้นให้เช่าครับผม พร้อมกับโกดังด้านข้างนะครับก็ตัวอาคารพาณิชย์เนี่ยมีพื้นที่สิบเจ็ดตารางวานะครับแล้วก็ตัวโกดังเนี่ยมีพื้นที่สามสิบตารางวาครับผมพื้นที่ใช้สอยตัว ตัวตรงนี้มันจะร้อยกว่าตารางแล้วก็ตัวโกดังอีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตารางรวมแล้ว ทั้งตัวอาคารพาณิชย์และก็โกดังเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับ ตัวอาคารพาณิชย์จะเป็น แบบสองชั้นเข้ามาก็จะเป็นห้องโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้มีแอร์ให้เป็นโล่งๆครับผม ก็จะมีกั้นตรงนี้เหมือนจะเป็นโซนออฟฟิศโซนทำงานนะครับก็กั้นให้เรียบร้อย แล้วก็ถัดเข้ามาด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ห้องน้ำหนึ่งห้องครับแล้วก็จะมี ห้องครัวด้านหลังตรงนี้เป็นห้องครัวแต่ว่ามันจะเป็นพื้นที่โล่งๆอย่างนี้เลยนะครับพื้นที่โล่งๆยกสูงเลยสูงประมาณ อ่าสี่เมตรได้ตรงนี้ครับผม โล่งๆสูงๆอย่างนี้เลย ถัดมาในส่วนของชั้นบนครับ ชั้นบนก็จะเป็นห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องนะครับเป็นห้องเปล่าๆโล่งๆเลยไม่ได้มีแอร์ให้นะครับคนเก่าเขาติดแอร์เขาก็ออกไปแล้ว ครับเนี่ยเป็นห้องเปล่าๆหนึ่งห้องตามนี้เลย ครับไม่ได้มีแอร์ไม่ได้มีม่านให้แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ตรงหน้าห้องครับมีห้องน้ำหนึ่งห้องนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะมีระเบียง ระเบียงกว้างๆอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นวิวด้านหลังก็จะมีซอยเล็กๆ ด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ในตัวอาคารพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวถัดมาผมจะพาไปดูในส่วนของตัวโกดังนะครับพอดีคนเช่าเดิมเขาทำเป็น ร้านซ่อมรถครับอ่าเนี่ย ในส่วนของโกดังก็ ตรงนี้นะครับในส่วนโกดังเป็นอาคารโกดังชั้นเดียวครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้กำลัง เรากำลังเก็บสีทาสีอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ พื้นที่ใช้สอยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร สามสิบ ตารางวาครับ จะเป็นพื้นที่โล่งๆอย่างนี้เลยก็ มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับมีห้อง ห้อง ห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้ตรงนี้อีกหนึ่งห้องครับผม ตรงนี้ครับ ห้องที่นี่ปล่อยเช่าอยู่ที่ราคา สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเหมาะจะทำเป็น ร้านซ่อมรถหรือว่าเป็นพวกขนส่งเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ก็สามารถจะนัดชมห้องจริงได้ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะสามารถติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรที่ลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวพาดูอันนี้ถนน ติดถนนนะครับ ก็จะเป็นถนน เส้น บางสีเมือง